สาวอิ๋วลองมาแชร์สวัสดีจ้ะเพื่อนจ๋าวันนี้มาข่าวล่ามาแรงนะคะเพื่อนจ๋าจากกรณีที่ตอนนี้เนาะเราใช้เสียงเพลงกันแบบ เป็นเสียงเพลงกระแสเสียงเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสามารถสร้างยอดวิวยอดนาทีรับชมให้กับเราได้อย่างแบบมหาศาลนะคะในบางท่านอาจจะถึงยอดวิวหลักล้านนะคะเพื่อนจ๋าแต่นะคะอันนี้คือมาฟังกันค่ะกรณีที่มียอดวิวหลักล้านก็จริงนะคะบางท่านยอดเหรียญไม่ขึ้นนะคะ แต่พอทักเข้าไปสอบถามในระบบนะคะ ที่ทาง Facebook เขานะคะได้คำตอบมาว่าเสียงเพลงที่เราใช้นะคะเพื่อนจ๋าไม่ตรงกับเนื้อหาหรือข้อความที่เราใช้พาดบนหัวข้อคลิปนั่นเองค่ะเพื่อนจ๋าเป็นอันว่า เสียงเพลงใช้ได้ ข้อความ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะใช้หรือถ้าเราใช้ก็ควรจะให้ตรงกับเสียงเพลงหรือเสียงพูดที่เราได้พูดเข้าไปภายในคลิปนะคะจะได้ไม่เกิดปัญหาเวลาที่เราสามารถสร้างยอดวิวยอดนาทีรับชมได้มี ผู้คนเข้ามาดูคลิปของเราหรือคลิปเราปังนั่นเองเราสามารถสร้างยอดนาทีได้ แต่ไม่สามารถสร้างเม็ดเงินให้เราได้เพราะว่า ข้อความที่พาด บน คลิปของเราไม่ตรงกับ คำพูดหรือเนื้อเพลงที่เราใช้ภายในคลิปนะคะเพื่อนๆอันนี้ถ้า เราเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงดีกว่าเนาะเผื่อคลิปเราจะปังเผื่อยอดเหรียญเราจะขึ้นบ้างเพื่อนจ๋านะคะแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้อยากใช้เราก็ต้องทราบไว้ก่อนว่าอาจจะไม่สามารถสร้างเม็ดเงินให้กับเราได้นะคะเพื่อนจ๋าไปแล้วค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ